สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ ถูกหวยบ่อยมากจากตำราโบราณ จุดธูป9ดอกบอกขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอโชคลาภแล้วจะฝันดี เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง วิธีจุดธูปขอหวยตามตำราโบราณ การจุดธูปนั้นให้จุดในคืนวันเพ็ญวันเกิดตัวเอง หรือวันเวลามงคลตามดวงชะตาของตัวเองค่ะ วิธีจุดธูปขอหวยแบบคนโบราณ 1. ให้จุดธูป3ดอกไหว้พระตามปกติ 2. ให้จุดธูปจำนวน9ดอกต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะขอหวยค่ะ 3. ตั้งนะโม3จบแล้วว่าพระคาถานี้ โลกุตรัง ฉานัง โลกุตรัง มะคัง ฉานัง โลกุตะสติ ปัฏฐานัง มะคัง ฉานัง จากนั้นก็ให้ภาวนาขอหวยค่ะ ให้สวดมนต์วนไปเรื่อยๆ จนจิตใจนิ่ง สมาธิแน่วแน่ และออกจากสมาธิแล้วเข้านอน ปล่อยจิตให้ว่าง แล้วจะหลับฝันดี ในวันหวยออกนั้น เตรียมตัวให้พร้อมก่อนรับทรัพย์ ให้ทำดังนี้ 1. วันหวยออกห้ามใส่เสื้อผ้าขาด อีกหนึ่งเคล็ดลับที่บอกได้เลยว่าสำคัญมากค่ะ นั่นคือการแต่งตัวนั่นเอง วันหวยออกเราจะใส่เสื้อผ้าขาดไม่ได้เลยค่ะ เพื่อเป็นการต้อนรับโชคลาภ เรียกทรัพย์รับสิ่งดีๆ การแต่งตัวที่ดีจึงเหมาะกับวันเสี่ยงโชคมากๆค่ะ แอบบอกเคล็ดลับอีกอย่าง ก็คือการใส่สีมงคล เสริมดวงชะตาสำหรับวันนั้น บอกเลยว่าเสื้อสีมงคลเรียกทรัพย์มีอยู่จริงค่ะ ใครอยากถูกหวย แนะนำให้ลองทำดู 2. ห้ามพูดคำหยาบในวันหวยออกค่ะ คิดดี พูดดี ก็เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ดีค่ะ เชื่อกันว่าคนที่พูดคำหยาบในวันที่ต้องเสี่ยงโชคแบบนี้ ถือเป็นการขัดลาภตัวเอง ใครอยากถูกหวย รวยเลข ก็ต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนค่ะ ยิ่งเป็นวันหวยออกแล้วด้วยนั้น พูดเลยว่าตื่นเช้ามาทำตัวให้สดใส คิดบวกให้สุด แล้วบอกกับตัวเองว่า เราจะโชคดี ใครจะทักว่าอะไรก็ให้ยิ้มแย้มไว้ก่อนค่ะ อย่างน้อยอารมณ์ดีเข้าไว้ จะถูกหรือไม่ถูกก็ไม่เป็นไร 3. ทำความสะอาดบ้านไม่ทิ้งจานชามก่อนหวยออก เริ่มแรกของคนอยากถูกหวย แนะนำว่าต้องทำความสะอาดบ้านให้สะอาดก่อนค่ะ โบราณเชื่อกันว่า บ้านที่มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย จะดึงดูดโชคลาภเงินทองเข้ามาหา เริ่มจากหน้าบ้านของเราต้องเปิดโล่ง เรียกทรัพย์ รับลม สิ่งที่วางระเกะระกะจัดการเก็บด่วนค่ะ แล้วอย่าลืมล้างจานที่กินแล้วด้วยนะคะ นอกจากเป็นการเตรียมตัวก่อนหวยออกที่ดี ยังช่วยทำให้บ้านของเราดูสะอาดตาอีกด้วยค่ะ 4. ไฟฟ้าเสียหรือท่อน้ำเสียให้รีบซ่อม ท่านผู้ฟังคะ บ้านใครที่มีน้ำรั่วน้ำไหลอยู่ ต้องรีบตรวจเช็คให้ดีค่ะ เคยได้ยินความเชื่อที่ว่าการมีก๊อกน้ำรั่วไหลภายในบ้าน ก็เปรียบเสมือนเงินทองที่รั่วไหลออกจากกระเป๋าสตางค์ตามไปด้วย เรื่องไฟฟ้าแสงสว่างภายในบ้านก็เช่นกันค่ะ หากเราปล่อยไฟที่เสียให้ดับมืด ว่ากันว่าชีวิตก็จะมืดมน มองไม่เห็นหนทางของโชคลาภ รู้แบบนี้แล้วต้องรีบซ่อมให้ด่วนที่สุดค่ะ 5. ซื้อลอตเตอรี่กับคนขายที่อารมณ์ดี แน่นอนค่ะว่าจะเลือกซื้อหวยทั้งที ก็ต้องมองหาพ่อค้าแม่ค้าที่อารมณ์ดี เชิญชวนให้เราอยากซื้ออยากขายด้วย เล็งเลขไหนไว้ก็สอบถามพ่อค้าแม่ค้าได้เลย หรือใครที่มองหาแล้ว แอบมีเลขที่โดนใจ ก็จัดไปอย่าให้เสียค่ะ ที่สำคัญหากซื้องวดนี้แล้วยังไม่ถูก ก็อย่าเพิ่งต่อว่ากันนะคะ ชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอค่ะ 6. เก็บสลากกินแบ่งให้ดี อย่าให้ยับหรือขาด ใครที่ได้เลขถูกใจแล้ว บอกเลยว่าต้องรักษาให้ดีค่ะ พยายามเก็บรักษาอย่าให้ขาดหรือยับ เผื่อถึงเวลาถูกมาแล้ว จะได้ไม่มีอะไรผิดพลาดภายหลัง และที่สำคัญที่สุดก็อย่าลืมเขียนชื่อ ลงลายลักษณ์อักษรไว้ที่หลังลอตเตอรี่ด้วยนะคะ เพราะถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมาแล้วก็จะได้มั่นใจว่าเป็นของเราแน่นอน 7. ทำบุญขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ข้อนี้ขาดไม่ได้ค่ะ บอกเลยว่าสำคัญที่สุด วันหวยออกทั้งที สายมูยืนหนึ่งอย่างเราต้องไม่พลาดค่ะ ใครใครไหว้ก็ให้ไหว้ ใครใครบนก็ให้บน ใครอยากมูกับเทพเจ้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหน ก็ตามแต่ที่เรานับถือ แต่บอกก่อนว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องของดวงชะตาและความเชื่อนะคะ จะประสบความสำเร็จหรือไม่ ก็แล้วแต่บุญที่ทำมา ที่สำคัญเลย หากประสบความสำเร็จแล้ว ก็อย่าลืมไปแก้บน หรือทำบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รวมไปถึงเทวดาประจำตัวและเจ้ากรรมนายเวรด้วยค่ะ ลำดับต่อไปจะขอแนะนำ 9 วิธีทำบุญหลังถูกหวยแล้ว มาติดตามรับฟังและนำไปปฏิบัติค่ะ ทำบุญหลังหวยออกได้รับอานิสงส์แรงกล้า สำหรับใครที่ถูกหวย ถูกรางวัลบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลใหญ่หรือรางวัลเล็ก ถ้าไม่อยากอายุสั้น อยากมีเวลาใช้เงินไปนานๆ ใช้เงินอย่างมีความสุข ก็มาดูวิธีทำบุญหลังหวยออกกันดีกว่าค่ะ 9 วิธีทำบุญหลังถูกหวย 1. การถือศีลห้า มาเริ่มกันที่วิธีทำบุญวิธีแรกก็คือการถือศีลห้า รักษาศีลห้าเป็นประจำ โดยวิธีนี้จะเป็นวิธีช่วยเสริมดวงชะตา และดวงจิตของเราให้มีความมั่นคง แน่วแน่ รอดพ้นจากสิ่งเลวร้ายที่จะเกิดขึ้นค่ะ โดยจะต้องถือศีลให้ครบทั้ง5ข้อ ทั้งการไม่พูดปด ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ลักเล็กขโมยน้อย ไม่ลักทรัพย์ ไม่เบียดเบียนคนอื่น เพียงเท่านี้ก็จะช่วยหนุนดวงชะตาให้ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ 2. ชำระค่าน้ำค่าไฟวัด วิธีต่อมาคือการชำระค่าน้ำค่าไฟ ค่าใช้จ่ายต่างๆให้กับวัดค่ะ โดยวิธีนี้ควรทำอย่างยิ่ง เนื่องจากเราได้รับทรัพย์รับโชคมาแล้ว ก็ควรนำเงินที่ได้ไปจ่ายให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดค่ะ ซึ่งการชำระค่าใช้จ่ายต่างๆให้กับวัดนั้นถือเป็นประโยชน์อย่างมาก รวมทั้งยังช่วยเสริมบุญกุศลให้เรามีเงินทองมากขึ้นไปอีกค่ะ 3. ถวายข้าวสารให้กับวัด อีกหนึ่งวิธีทำบุญเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาหลังหวยออก คือการถวายข้าวสารให้กับวัด ซึ่งวิธีนี้จะช่วยเสริมดวงชะตาในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้ไม่ขาดมือค่ะ ทำอะไรชีวิตก็จะพบเจอกับความเจริญรุ่งเรือง ถ้าใครถูกหวยแล้วแนะนำวิธีนี้เลยค่ะ 4. ทำบุญทำทาน การทำบุญทำทานเป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยเสริมดวงชะตาของเราให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ไม่เจ็บไม่จน มีกินมีใช้ รวมทั้งยังเป็นการต่อชีวิตอายุไขได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งการทำบุญทำทานนั้นจะเลือกทำบุญทำทานกับเด็กยากไร้ ช่วยเหลือคนพิการ คนยากจน หรือบริจาคสิ่งของเครื่องใช้ให้กับมูลนิธิต่างๆก็ได้เช่นกันค่ะ 5. ทำบุญถวายโลงศพ ท่านผู้ฟังคะ หากถูกหวยแล้ว ไม่ทำบุญถวายโลงศพเกรงว่าจะไม่ได้ เพราะการทำบุญโลงศพเป็นการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่ง ที่จะช่วยต่ออายุไข ให้มีอายุที่ยืนยาว มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง รอดพ้นจากสิ่งเลวร้าย ภัยอันตรายต่างๆ อีกทั้งยังเสริมดวงชะตา ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ 6. ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา การทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา เป็นการทำบุญที่ใครหลายๆคนทำกันเป็นประจำอยู่แล้ว เนื่องจากวิธีการทำบุญนี้จะช่วยเพิ่มอายุไข และยังเป็นการเพิ่มทรัพย์ เพิ่มโชคลาภ ให้มีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมืออีกด้วย 7. เติมน้ำมันตะเกียง สำหรับใครที่เป็นสายเข้าวัดทำบุญ ห้ามลืมเติมน้ำมันตะเกียงโดยเด็ดขาด เพราะการเติมน้ำมันตะเกียงนั้นจะช่วยเสริมดวงชะตาสำหรับคนที่ถูกหวย ถูกรางวัลได้เป็นอย่างดี โดยการเติมน้ำมันตะเกียงนั้นจะทำให้ชีวิตเป็นสุข มีแสงส่องนำทาง แถมยังต่อชีวิตให้ยืนยาวค่ะ 8. ถวายสังฆทาน มาที่การทำบุญหลังถูกหวยวิธีต่อมา คือการถวายสังฆทานค่ะ โดยการถวายสังฆทาน เป็นสิ่งที่พุทธศาสนิกชนต้องทำเป็นประจำกันอยู่แล้ว ซึ่งบุญกุศลอานิสงส์ที่จะได้รับจากการถวายสังฆทาน ก็คือจะช่วยให้ชีวิตของเรามีกินมีใช้ไม่ขาดแคลนเงินทอง สิ่งของเครื่องใช้ อีกทั้งถ้าเกิดตายไปแล้วเกิดในชาติหน้าก็จะมีฐานะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี และ 9. กินเจ งดการทานเนื้อสัตว์ค่ะ วิธีสุดท้ายคือการกินเจ หรืองดทานเนื้อสัตว์ โดยจะต้องถือศีลกินเจ ลดการกินเนื้อสัตว์ทั้งหมด 7 วัน โดยจะต้องทำเป็นประจำทุกเดือน เมื่อทำแล้วก็จะช่วยทำให้ชีวิตมั่นคง มีกินมีใช้ มีเงินทองไหลมาเทมา ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ
NokBan Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆนี้ค่ะ หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ